หลีนะคะ
เราใส่น้ำมันพืชนะคะสำหรับผัดลงไป ประมาณนี้ นิดหน่อย ตามด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราสับนะคะ เราผัดกระเทียมให้หอมเลย ใช้เป็นไฟอ่อนนะ เราก็จะใส่เป็นหอมใหญ่ ผัดจนหอมใหญ่เขาเปลี่ยนเป็นสีใสๆนะคะ ตามด้วยหมูสามชั้นสไลด์ค่ะ หมูสามชั้นสไลด์ของเรานะคะ พอจะสุกนะ นี่เราก็จะใส่กิมจินะคะ ที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย ซอสโคชูจังนั่นเองจ้า นี่เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เขาค่อนข้างที่จะเหนียว พอสมควรเลย ใส่สัก2ช้อนนะคะ ใส่เป็นน้ำเปล่านะคะ ตามลงไป ต่อไปปรุงรสชาติกันนะคะ ใส่เกลือป่นค่ะ
เอากินหน่อย
ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา ตามด้วยพริกป่นเกาหลีนะคะ เพิ่มสีให้แบบ ฉูดฉาดขึ้นไปอีกนะคะ ใส่ขิงนะคะลงไปค่ะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ นี่เลยค่ะ มาลองชิมกันนะคะ นี่ หมูสามชั้นสไลด์นะคะ ผัดกิมจิค่ะ หมูนุ่มมากๆเลยค่ะ มีความเผ็ดแบบ นิดๆนะคะ ไม่มาก ตัวกิมจิเองก็ไม่ค่อยเปรี้ยวมากเท่าไหร่ รสชาติแบบโอเคนะคะกำลังพอดี ลองทำทานกันดูนะคะสำหรับเมนูหมูสไลด์ผัดกิมจิค่ะ